อาจารย์คะ
ครับ
ช่วงนี้มีลัคนาราศีไหนบ้างคะที่ถูกโฉลกกับความรวยถูกหวยจะได้รับเงินก้อนโต
อืมแม่พูดถึงคำว่าถูกหวยเนี่ยคนจะถูกหวยมันต้องมีโชคมีดวง
ใช่
มันไม่ได้ถูกกันแบบง่ายๆหรอกแต่ สามลัคนาราศีตรงนี้จะถูกโฉลกกับความรวยถูกโฉลกความรวยแล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสถูกหวยรับเงินก้อนโต นะไม่ว่าจะเป็นหวยและการเสี่ยงโชคในรูปแบบใดก็ตาม นะฮะนะครับบางคนก็จะถูกหวยตรงๆเลยแล้วถูกหวยรัฐบาลหรือบางคนก็ไปถูกหวยแบบเอ่อคณิตคณิตศาสตร์ชาวบ้านที่ไม่ประสานงานกับรัฐบาลก็ได้ นะฮะนั่นก็คือ สามลัคนาราศี ลัคนาราศีที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษ นะ มีโอกาสจะรับทรัพย์รับโชคถูกหวยได้รับเงินนะเนี่ยแหละเมษเนี่ยแหละเต็งหนึ่งเลย แน่นอนที่สุด สอง สองลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีพิจิก เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะถูกหวยรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนโตเสี่ยงโชคไว้บ้าง อย่าคิดว่างวดที่แล้วไม่ถูกแล้วงวดต่อไปมันจะไม่ถูกมันอาจจะถูกก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละคือชาวลัคนาราศี พิจิกและอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีโอกาสจะรับทรัพย์รับโชคถูกหวย นั่นคือชาวลัคนาราศีมังกร ผมขอให้คำนิยามแบบนี้ว่าทำไมถึงเป็นลัคนาราศีที่ผมพูดมาเพราะว่า ดาวลาภหรือดาวเจ้าดาวลาภคือดาวเจ้าเรือนลาภผลน่ะนะฮะกับเรือนการเงินเนี่ยมันเดินในทิศทางที่ดี เดินในทิศทางที่เอื้อประโยชน์ให้กับคุณ เดินในทิศทางที่ส่งผลให้มีลาภลอย แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อดาวมันโคจรแบบเนี้ยนะครับคำว่าลาภลอยเนี่ยมันก็คือลาภผลที่ได้พิเศษพิเศษ ได้จากการเสี่ยงโชคหรือนี่การเสี่ยงโชคมีทั้งหวยทั้งเล่นทองคำทั้งไอ้นู่นไอ้นี่หลายอย่างอ่ะผมบัญญัติไม่หมดหรอกแต่เอาเป็นว่ามันทำให้คุณได้ มีเงินพิเศษเข้ามาเป็นลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคผมมักจะพูดในช่อง YouTube ผมบ่อยๆว่าอดิเรกลาภก็ได้ และนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดนะครับกับสามลัคนาราศีถูกโฉลกกับความรวยถูกหวยรับเงินก้อนโต เสี่ยงโชคเนี่ยนะ นะครับเอาเป็นว่าหลายคนก็พอพูดถึงคำว่าเสี่ยงโชคคุณก็ต้องนึกถึงคำว่าหวยอยู่แล้วล่ะ มันชัดเจนที่สุด บางคนเนี่ยนะฮะได้เลขมาพอเสี่ยงเสร็จว่าไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเฮ้ยคุณลองใหม่นะไอ้ช่วงจังหวะที่ผมบอกตรงเนี้ยคุณลองเล่นย้ำๆอ่ะไอ้เลขเดิมคุณอ่ะ สมมุติคุณเคยซื้อเลขนี้อยู่งวดที่ผ่านมาไม่ถูกอ่ะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอีกแล้วไปได้เลขอะไรมาไม่รู้เอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะผมว่าด้วยระบบโคจรของดาวเนี่ยมันน่าจะส่งผลกับเลขที่คุณเคยเล่นซ้ำๆอยู่อาจจะเป็นครั้งก่อนๆก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณมีโชครับทรัพย์รับโชคได้อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาตรงนี้กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เอาไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้นะครับดวงชะตาที่ซินแสหมิงมาพยากรณ์ให้ตรงนี้ นะครับอยากดวงดีต้องดูดวงD นะครับ